ใส่หลายๆเลยครับผม แล้วพริกเผาใส่เข้าไป ก่อนนี้เข้าไปครับผม ใส่เข้าไปครับผมโอ้ ทำแง่พี่น้องเอ้ยบาด <laughs> ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้คูสู้คนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับนะฝนตกพี่น้อง นะครับ <laughs> ว้าตัวพี่น้องนะครับฝนตกผมก็บ่รู้ว่าเพียงฝนมันคือตกนะนะครับทั้งๆที่มันไม่เป็นหน้าฝนเลยพี่น้องนะครับนะเป็นฝนแรกของปีหกสี่ครับผม ผมรุ่นอยู่ว่าสิมีอึ้งมาเฮ็ดให้พี่น้องมึงบ่ ถ้าติดตามมึงกันแล้วกันนะครับนะสำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องอย่างมากมายพี่น้องนะครับนะผมได้เป็นหอยแง่ครับผม ได้เป็นหอยแง่นะครับสิบห้าหน่วยพี่น้องนะครับบ่ต้องอหย่างมากมายดอกนะครับแล้วก็เคียงเคียงเฮาก็เห็นเท่าที่เห็นนะครับนอกกับเป็นปกติอยู่แล้ว บ่ว่าเป็นหอมเจียวน้ำน้ำไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็บ่ว่าจะเป็นพริกเผาขาดอย่างเดียวพี่น้องนะครับขาดผักกระถินบ่แม่นอย่างดอกมันเพี้ยมันกินว่าซั่นนะครับเพี้ยมันกินแล้วมันมันหายากช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะต้องเข้าใจเนาะ แล้วมันหายากพี่น้องต้องเข้าใจเนาะมาพี่น้องมา โอ้ใส่กับข้าวเหนียวเลยผมบ่ต้องอหย่างมากมายดอกนี่ คือเขาครับผม อ่า ใส่ข้าวเหนียวผักเขาก็มีได้สลัดเนี่ยนะพี่น้องนะ เอา เอาข้าวเหนียวตุ้ยพริกเผามึงนะเป็นยังไงแท้เนี่ยมึงดูพุ่นนะ เออ จำเป้ไปให้โก้ผม อืม ขนาดข้าวเหนียวกับพริกเผากับน้ำจิ้มกับแซ่บแล้วพี่น้อง ถ้ามากินกับหอยนะ บ่ต้องว่าถึงของความแซ่บ ใส่หลายๆเลยครับผม แล้วพริกเผาใส่เข้าไป ก่อนนี้เข้าไปครับผม ใส่เข้าไปครับผมโอ้ ทำแง่พี่น้องเอ้ยบาด <laughs> อืม โอ้เปื้อนแนกหน่อยพี่น้อง ลืมเอาทิชชู่มา อืม สะใจแห้ง หอยตัวเงี้ยผม อืม ใส่เข้าไป น้ำจิ้มใส่เข้าไป โอ้ อืม บ่ผิดหวัง บรรยากาศฝนตกนะครับครึ้มมืดมือ มันตกแต่เมื่อคืนนี้แล้วพี่น้องตกแห้งแห้ง <laughs> เดี๋ยวผมก็จะไปตลาดนะครับนะไปเมืองว่า มันจะลอยมีอึ้งออกบ่ ถ้ามีพี่น้องเพิ่นมาขายให้ดอก อืม เซมาจัดให้พี่น้องเมืองแซ่บๆนะครับผม ถ้าติดตามเมืองนะพี่น้องเด้อ อืม โอ้แซ่บเหรอ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย พริกเผาหอม น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆหอมเจียวครับโอ้ <laughs> สำหรับพี่จ้าก็แหละครับนะว่าต้องเอียงมากมายพี่น้อง อืม โอ้ กินเข้าไปครับผม โอ้มันเข้ากันได้ดีพี่น้องนะครับ พริกเผากับหอยเข้ากันได้ดีนะผมบอกไว้ก่อนนะ เออ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมตักใส่ซ้อนให้พี่น้องเมืองสัดๆมึงรู้นี่พี่น้องเมืองครับผม โอ้ อืม เสียงฝนนะครับเนาะ ตอนนี้ฝนมันหน่อย เออ ภาษากลางครับ ฝนตกปล่อยๆพี่น้อง ก็ตกบนมือนะ โอ้ถือใจแห้งดี อ้าโถ เอา เดี๋ยวรอบนี้ผมจะห่อหอย อืม ห่อหอยพี่น้องเอ้ยบาดเลย อืม ครับดูให้ เหนื่อยซ้ำฝ่ามือ อืม ฝนก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย ใครที่มองผมนั่งเนี่ยมันเป็น อ่า มันเป็นคอกไก่พี่น้อง <laughs> มีหลังคาอยู่นี่ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่เปียกฝน อืม หอยสดๆพี่น้องมือ อืม ขาดผักกระถิน ถ้ามีผักกระถินพร้อมนะบู๊ สุดยอด อืมผมบอกไว้ก่อน แต่ว่าหักแซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม ใส่เข้าไปครับผมตุยตุยเข้าไป อืม ตุยตุยเข้าไป นี่ โอ้คำไงแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาอืม หอยเงี้ยๆสดๆพี่น้องมึงอืม คุยกันไปครับผม อืม โอ้เปื่อนแน่มันพี่น้องเอ้ย อืม เปื่อนแน่เปื่อนแน่ โอ้เขาปากผมหมดแล้วมันนะ อืม สิบห้าตัวหอย จ้างพอดีผมนะ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยผม ตัวใหญ่เลยพันไส้ซ้อนเข้าไป ตัก พริกเผาตักน้ำมัน จิ้มซีฟู้ดเนี่ย เทหอยลงไปครับผมโอ้แม่นเทหอมลงไป <laughs> เทหอยแล้วพี่น้องนะ แล้วก็โซ่เข้าปากครับผม หวาน หอม กลมกล่อม ว้า บอกมาถือครับผมนะต้องไปลอง ต้องไปลองกินเมือง นะพี่น้อง โอ้ เขาทา <laughs> ถั่ว เอาเอาล่ะพี่น้องนะครับนะถึงแม้ว่าเครื่องมันจะบ่ครบนะครับแต่ว่ามันก็แซ่บนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแซ่บแล้วก็ได้บรรยากาศพี่น้องฝนตกนะครับเป็นฝนแรกของปีหกสี่ครับผม ตกคักตกแน่ตกพอปานฟ้าหัวพี่น้องนะครับ ถ้ารุ่นมึงอึงมือแรงนี่แหละพี่น้องนะครับออกบ่ออกอยู่ที่มือแรงนี่แหละครับผมนะครับถ้าออกก็น่าจะฟุกนะครับนะครับถ้าออกน่าจะฟุกบ่ต้องเอียงมากมายดอกเอา สุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่านะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่ต้องเอียงมากมายนะครับสำหรับน้องนะครับวันพฤหัสนี้ก็จะมาแล้วนะครับน่ากะหยุดนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะน้องแจ้งมาแล้วครับผมถ้าติดตามเมืองกันแล้วกันนะครับนะเอาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้คือเก่านะครับนะแล้วกลับมาพบพ้อกับพี่จ่านะครับในมืออื่นหรือมือต่อๆไปนะครับถ้าติดตามเมืองว่าพี่จ่าจะมีเมนูอย่างมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมได้ติดตามกันคือเก่านะครับนะสำหรับคลิปนี้พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้แหละครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.